สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกสุผู้สุคนนะครับ พบกับผมนะครับช่องธีระพลคนบ้านนอกนะครับ มื้อนี้นะครับ ก็ได้พาพี่น้องมาเยี่ยมมาเยือนอำเภอเมืองขุขันธ์นะครับผม ตรงนี้คือลานพญาไกรภักดีศรีนครลำดวนนะครับ เจ้าเมืองขุขันธ์นะครับผม หรือตากระจะนะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็นบริเวณกว้างนะครับ เป็นสวนนะครับ สวนงะสวยงามเลยแหละครับพี่น้องครับ เป็นลานกว้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือศาลหลักเมืองอำเภอขุขันธ์นะครับ ที่เป็นสร้างโดยหินอ่อนนะครับ ความวิจิตรสวยงามนี่สวยงามครับ ด้านในก็สิเป็นศาลหลักเมืองนะครับที่ให้ชาวขุขันธ์นะครับ ได้มากราบไหว้เคารพบูชานะครับ ปกปักรักษาบ้านเมืองเมืองขุขันธ์นะครับผม หรือแขกไปใครมากกะยินดีนะครับ มากราบไหว้ขอพรได้นะครับพี่น้องครับ นี่คือบริเวณรอบๆนะครับ ของอำเภอขุขันธ์นะครับศาลหลักเมืองเพิ่นเนาะ อันนี้ส่วนนี้นะครับ ที่ถ่ายมานี่คือช้างครับ ช้างนี่มีฝีมือในการปั้นนะครับ ในการหล่อนะครับ สวยงามครับ คือช้างอีหลีนะครับ 4-5 โตนะครับผม นี่คือฝีมือของช่างนะครับก็ยอมรับว่าเพิ่นฝีมือดีอีหลีครับ ยามกลางเว็นนี่คือช้างเลยแหละครับพี่น้องครับ ส่วนด้านนี้ก็จะแนมออกไปด้านบริเวณทั้งหมดนะครับของลานนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ